ครับ ก็สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกๆ ท่านนะครับ FC ครับ นี่คือเหรียญ 1 บาทกาญจนาภิเษกปี 2539 นะครับ ต้องบอกว่านะครับ เหรียญนี้หลายท่านคงจะนะครับ ได้ดูคลิปของที่อื่นๆ มาแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่มีเหรียญนะครับ 1 บาทกาญจนาภิเษกปี 2539 เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนี้ได้เลยครับ วันนี้นะครับ ผมจะนำเหรียญที่มีราคารับซื้อนะครับผม ฟังดีนะครับ เหรียญที่มีราคารับซื้อนะครับ และก็บอกราคารับซื้อในคลิปนี้ด้วยเลยว่านะครับ เหรียญที่ผมนะครับตามหานะครับ ต้องมีลักษณะแบบไหนยังไง ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ FC ครับ นี่คือ 2 เหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งนะครับ จะเป็นเหรียญที่มีการเล่นหากันในหมู่นักสะสม มีการรับซื้อนะครับ หลักร้อย ส่วนอีกเหรียญหนึ่งไม่มีราคาครับ FC อยากทราบแล้วใช่ไหมครับ ว่าเหรียญไหนที่มีราคารับซื้อ ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังรายละเอียดในส่วนนั้นนะครับ ผมขออนุญาตแจ้งจำนวนการผลิตเหรียญ 1 บาท กาญจนาภิเษกปี 2539 เสียก่อน เหรียญนี้นะครับ มีขบวนการผลิตทั้งสิ้นราวๆ 272 ล้านเหรียญเศษนะครับ เป็นอีกวาระหนึ่งที่มีการผลิตมาเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายนะครับผม เพราะว่าจำนวนการผลิตของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ทุกชนิดราคามีจำนวนการผลิตมากมายนะครับ มากมายเสียกว่าเหรียญหมุนเวียนซะอีกอ่ะ FC ครับ ทีนี้มาดูครับ เหรียญที่มีราคานะครับ มีลักษณะแบบไหนยังไงครับ FC ลองดูครับ ปกติครับผม เหรียญกาญจนาครับผม ถ้าเราจับใส่มือแล้วก็หมุนนะครับ หน้ากับหลังจะต้องหันขึ้นไปทางเดียวกัน แบบนี้ถูกต้องไหมครับ นี่คือความปกติของเหรียญครับ ไม่มีความพิเศษหรือความแปลกอะไรเลยนะครับ ไม่มีราคาเล่น ไม่มีการเล่นหากันในหมู่นักสะสมนะครับ แต่ FC เชื่อไหมนะครับ มีนะครับ เหรียญที่นักสะสมเล่นหากันนะครับ ในกลุ่มนักสะสมก็คือนะครับ เหรียญที่มีความพิเศษแบบเหรียญนี้ครับ นี่ครับ เหรียญนี้ครับ FC นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งที่ผมได้มานะครับ จาก FC นะครับ เหรียญนี้มีราคารับซื้อนะครับ 150 บาทถึง 200 บาทนะครับ ไปดูเลยครับว่าเหรียญนี้มีราคาเพราะอะไร FC ครับ จับใส่มือครับ แล้วก็หมุนครับ ไปอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ นี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ พระเศียรขวางครับ FC นี่คือเหรียญที่มีนะครับ รูปแบบที่ผมตามหา ใครที่มีเหรียญ1 บาท กาญจนาภิเษกพระเศียรขวางแบบนี้ผมยินดีรับซื้อเหรียญละนะครับ 20 บาทถึง 200 บาทนะครับ ใครมีแบบนี้ครับติดต่อได้เลยที่ช่อง Super Coin Channel นะครับผมรับซื้อครับถ้าเป็นพระเศียรขวางแบบนี้ครับ ถ้าเป็นพระเศียรขวางแบบนี้ ยินดีรับซื้อครับผมนี่นะครับ หรือนะครับจะจับนะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็หมุนไปอีก แล้วก็หมุนอีกด้านหนึ่งก็ได้ให้เห็นด้านหนึ่งก็ได้ครับ นี่ครับผมนี่ครับ นี่คือเหรียญที่มีรูปแบบนะครับ ที่มีราคารับซื้อ และมีการเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนี่นะครับผมนี่ครับอ่ะ FC ครับ ก็หวังว่า FC นะครับ ฟังคลิปนี้นะครับ แล้วจะเข้าใจถึงรูปแบบของเหรียญที่มีราคาหากฟังแล้วครับ ยังสับสนนะครับ หรือยังไม่รู้ว่ารูปแบบที่มีราคา มีลักษณะเป็นยังไงก็ add ไลน์นะครับถ้าคุณจะขึ้น QR code ให้ FC ก็เอาโทรศัพท์มือถือสแกน QR code แล้วก็นะครับ เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ต่อไปนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในทีถัดไปสวัสดีครับ